บทที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด อย่างไรก็ตามจงจื่อเทาออกไปตั้งแต่ช่วงบ่ายและยังไม่ได้กลับมา และโทรศัพท์ก็ไม่สามารถติดต่อได้ ซึ่งทำให้เขาเป็นกังวลอย่างมาก ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนื่องจากธุรกิจของจงหยุนชิวเติบโตขึ้นเรื่อยๆเขาต้องการตีตัวออกห่างหงเหมิน แต่หงหยวนซานก็ดีกับตัวเองมากและจงหยุนชิวเองก็ไม่อยากให้อีกฝ่ายรู้ว่าตัวเขามองหงเหมินเป็นเหมือนโถปัสสาวะ เวลาปวดก็มาฉี่ใส่พอไม่ได้ใช้ก็คิดว่ามันเหม็นอยากเตะทิ้ง และจงหยุนชิวยังตระหนักได้ด้วยว่าหงหยวนซานถือว่าตัวเองเป็นแหล่งเงินสดหลายปีมาแล้วต่างก็เคยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในความคิดของหงหยวนซานก็ได้แต่หวังว่าจงหยุนชิวจะไม่ตัดหางปล่อยวัดตัวเอง ดังนั้นจงหยุนชิวจึงทำได้เพียงพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อหาวิธีรักษามิตรภาพกับหงหยวนซานให้มั่นคง ในช่วงเวลานี้หงหยวนซานทำเงินได้มากมายในธุรกิจการลักลอบนำเข้าเนื้อสัตว์แช่แข็ง แต่เนื่องจากขาดประสิทธิภาพในการขนส่งสินค้า เขาหวังว่าจงหยุนชิวจะออกหน้าจดทะเบียนบริษัทขนส่งเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้เขานำสินค้าจากต่างประเทศมายังเกาะฮ่องกงได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้เขายังต้องการให้จงหยุนชิวลงทุนเม็ดเงินจำนวนหนึ่งให้เขาเพื่อซื้อเรือเร็วทรงพลังจำนวนหนึ่งเพื่อที่เขาจะได้ลักลอบนำเข้าเนื้อสัตว์แช่แข็งโดยตรงผ่านช่องทางนี้ไปยังแผ่นดินใหญ่ เพื่อไม่ให้จงหยุนชิวมีโอกาสปฏิเสธในโครงการนี้ เจ้าพ่อหงหยวนซานจึงเตรียมการให้คนรุ่นใหม่ขึ้นมาทดแทน โดยให้ลูกบุญธรรมและหลานชายของเขาขึ้นมาบริหารงานแทน จากนั้นตัวเองก็จะถอยออกมาอยู่เป็นบุคคลเบื้องหลัง ลูกบุญธรรมที่ว่าก็ใช่ใครอื่นไกล นั่นคือจงจื่อเทาลูกชายจงหยุนชิวนั่นเอง เมื่อทั้งคู่มาถึงงานเลี้ยงเขาก็จะเสนอโครงการนี้ที่โต๊ะงานเลี้ยงทันที เชื่อว่าจงหยุนชิวคงไม่สามารถปฏิเสธได้ อย่างไรก็ตามหลังจากรอที่คฤหาสน์เป็นเวลานาน หงหยวนซานก็รู้สึกหงุดหงิดเมื่อไม่เห็นเงาร่างของจงหยุนชิวมาสักที ว่าแล้วเขาก็โทรออกเมื่อเชื่อมต่อสายจึงพูดว่า หยุนชิว แกคิดว่าฉันเป็นคนงี่เง่าหรือยังไง แม้ตอนนี้ฉันจะไม่มีผลงานให้แกก็ตาม แต่ก่อนหน้านี้งานที่แกไม่สามารถทำได้ฉันก็ทำให้แกทั้งหมด ฉันรอแกที่งานเลี้ยงมาสักพักหนึ่งแล้วทำไมยังไม่โผล่หัวมา แกเป็นอะไรหรือว่าดูถูกเจ้าพ่ออย่างฉัน พูดออกมาตามตรงฉันหงหยวนซานจะไม่มีวันถือโทษโกรธแกหรอก เรื่องใหญ่น้อยก่อนหน้านี้ที่ฉันได้ช่วยเหลือแกทั้งหมดก็ถือว่าฉันให้อาหารหมาก็แล้วกัน จากนี้ไปเราสองคนไม่ต้องติดต่อกันอีกก็ได้ในอนาคต จงหยุนชิวไม่รู้ความคิดของหงหยวนซานมาก่อน และไม่รู้ว่าเขาจะพูดถูกหัวข้อแทงใจดำตัวเองได้ถึงขนาดนี้ เหตุผลที่เขาพูดไม่มีอะไรมากไปกว่าการแยกทาง และให้ทางออกแก่ตนเองในกรณีที่ไม่กล้าพูดออกมา ดังนั้นเขาจึงจงใจแสดงถึงจุดอ่อนของเขาในขณะที่ตัวเองครอบครองฝั่งที่สูงส่งถูกต้องทางศีลธรรมอย่างต่อเนื่อง ในกรณีนี้ฉันเองก็คงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องขอโทษเขาก่อน ดังนั้นจงหยุนชิวจึงรีบพูดอย่างนอบน้อมว่า พี่หยวนซานฉันจะดูถูกพี่ได้อย่างไรเล่าหากพี่ไม่ช่วยเหลือฉันจะมาถึงวันนี้ได้อย่างไร เฮ้เราพี่น้องกันยังไงก็อยู่กับฉันไปตลอดชีวิตนั่นแหละ หัวก็ไม่ได้ล้านดันใจน้อยไปได้ หงหยวนซานถามว่า แล้วทำไมนายยังไม่มาอย่าบอกนะว่านายต้องการแยกทางกับฉัน หากเป็นกรณีนั้นฉันจะได้เป็นอิสระสักที จงหยุนชิวรีบพูด พี่หยวนซานพี่คิดผิดแล้วเจ้าพ่อบ้าบออะไรขี้น้อยใจฉิบหาย รู้ไหม ฉันควรจะออกไปจากที่นี่เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้ว แต่ไอเด็กเวรจื่อเทาคนนี้มันออกจากบ้านตั้งแต่ตอนบ่ายป่านนี้มันยังไม่โผล่หัวกลับมาเลย ฉันกำลังรอมันอยู่จนถึงตอนนี้โทรไปก็ไม่ติดฉันก็เลยเกรงว่าอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับเขานั่นสิ เมื่อหงหยวนซานได้ยินสิ่งนี้เขาก็ตะโกนทันที บังอาจ ใครกล้าแตะต้องลูกบุญธรรมของหงหยวนซานฉันจะทุบหัวมันให้เละ ถึงแม้ว่าฉันจะแก่แล้วก็ตามหยุนชิวแกไม่ต้องกังวลหากมีใครกล้าเล่นงานจื่อเทาแล้วก็ ฉันจะเอามันตายแน่นอน มาเฟียเก่าอย่างหงหยวนซานประโยคเดียวที่พูดออกมาไม่ได้หมายถึงแค่ความหมายเดียวเท่านั้น ด้านหนึ่งเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับจงหยุนชิว อีกด้านหนึ่งเพื่อข่มจงหยุนชิวไว้ ความหมายของคำนั้นง่ายมากแม้ว่าฉันจะแก่แล้วแต่ฉันก็ยังกล้าเล่นกับคนอื่น ถ้านายกล้าเล่นกลกับฉันฉันก็กล้าเล่นกับนายจงหยุนชิวก็เข้าใจว่าหงหยวนซานหมายถึงอะไรในทันทีแต่ในเวลานี้เขาไม่มีอารมณ์ที่จะสนใจมันจึงรีบพูดว่า พี่หยวนซานทำไมคุณไม่ส่งลูกน้องออกไปช่วยตรวจสอบเรื่องนี้ก่อน ฉันกลัวจริงๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับจื่อเทาไอ้เด็กคนนี้ มันไม่เคยที่จะติดต่อไม่ได้มาก่อนเลยนะ หงหยวนซานพูดอย่างใหญ่โต หยุนชิวนายไม่ต้องกังวลไปปล่อยเรื่องนี้ให้เป็นหน้าที่ของฉัน ฉันจะส่งคนออกไปตรวจสอบค้นหาที่อยู่ของจื่อเทาเอง นายบอกฉันมาเขาออกจากบ้านเวลาไหนในตอนบ่าย ฉันจะส่งคนตามแกะรอยเชื่อว่าอีกไม่นานคงได้เบาะแสอย่างแน่นอน บทที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบสอง เมื่อเย่เฉินและหลิวม่านชงทานข้าวเสร็จแล้วจึงเริ่มตัดเค้กปิดท้ายด้วยของหวาน ในขณะที่คนของหงเหมินได้พบรถโรลส์รอยของจงจื่อเทาแล้วในที่จอดรถใต้ดินที่จิมซาจุย เมื่อจงจื่อเทาและวูจิรวมไปถึงคนอื่นๆสะกดรอยตามเย่เฉินและหลิวม่านชงด้วยกันในเวลานั้นเขาคิดว่าตัวเองฉลาดและจะไม่ขับรถโรลส์รอยของเขาเพื่อสะกดรอยเหตุผลเพราะรถโรลส์รอยนั้นสะดุดตาเกินไปและเขาก็กลัวว่าเย่เฉินจะไหวตัวทัน อย่างไรก็ตามเขาตอนนี้ที่นอนอยู่ในกระโปรงรถของหลิวม่านชง ในขณะนั้นเขาไม่เคยคิดฝันว่าเย่เฉินจะสังเกตเห็นพวกเขามาก่อนที่จะออกเดินทางแล้ว ในเวลานี้เมื่อคนของหงเหมินพบรถโรลส์รอยของจงจื่อเทาพวกเขาก็รายงานกับหงหยวนซานทันทีในขณะที่อีกกลุ่มก็แกะรอยตามกล้องวงจรปิดในที่จอดรถเพื่อดูว่าหลังจากที่จงจื่อเทาลงจากรถไปแล้วเขาไปไหนต่อ ในเวลานี้จงหยุนชิวก็กำลังรอฟังข่าวอยู่ที่คฤหาสน์ของหงหยวนซานอย่างกังวลใจ ไม่นานนักก็มีข้อมูลส่งกลับมาบอกว่าจงจือเทาได้ขึ้นรถไปกับวูจิรวมไปถึงคนของหงเหมินและลูกน้องอีกหลายคนรวมสามคันรถและออกจากที่จอดรถโดยตรง เมื่ออ่านข้อความแล้วหงหยวนซานก็สั่งชายวัยกลางคนที่อยู่ข้างๆเขาทันทีว่าอาจารย์หลินโปรดติดต่อวูจิหน่อยสิครับและถามว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน คนที่ถูกเรียกชื่ออาจารย์หลินพยักหน้าทันทีหยิบมือถือขึ้นมาค้นหมายเลขแล้วโทรออก อย่างไรก็ตามอีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์มีเสียงเตือนว่าอีกฝ่ายไม่สามารถเชื่อมต่อได้ชั่วคราว อาจารย์หลินขมวดคิ้วและกล่าวว่านายท่านมือถือของวูจิเหมือนอยู่นอกพื้นที่ให้บริการ อะไรนะ หงหยวนซานโพล่งออกมาค้นหาเบอร์โทรลูกน้องของวูจิทุกคนติดต่อให้ได้และถามว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน อาจารย์หลินพยักหน้าสั่งการลงไปอีกชั้นทันที คำสั่งถูกถ่ายทอดทีละชั้นและข้อมูลถูกรายงานทีละชั้นผลก็คือสมาชิกแก๊งทั้งหมดของหงเหมินที่ปรากฏในวิดีโอวงจรปิดกับวูจิหายไปทุกคนโดยไม่มีข้อยกเว้น เมื่อจงหยุนชิวได้ยินสิ่งนี้เขาก็พูดโดยไม่รู้ตัวว่าพี่หยวนซาน หรือว่าไอ้หมอนั่นมันจะหักหลังและจงใจลักพาตัวลูกชายของฉันเพื่อเรียกค่าไถ่ หงหยวนซานโบกมือนายไม่ต้องกังวลว่าวูจิจะลักพาตัวจื่อเทาหรอกน่า ฉันรู้สถานการณ์เฉพาะของเขาเป็นอย่างดีครอบครัวของไอ้หมอนี่อยู่บนเกาะฮ่องกงเขาไม่มีความกล้าอย่างที่นายคิดหรอก อาจารย์หลินที่อยู่ด้านข้างพูดอย่างเฉียบขาดนายท่านและคุณจงฉันสงสัยว่านายน้อยจงและวูจิคงเกิดเรื่องบางอย่างกับพวกเขาแน่ หงหยวนซานพูดอย่างเย็นชาฉันไม่เชื่อหรอกว่ายังมีคนบนเกาะฮ่องกงที่กล้าแตะต้องลูกบุญธรรมของฉันรวมไปถึงคนของฉันด้วย ใครกันจะกล้าขนาดนี้ อาจารย์หลินกล่าวว่านายท่านฉันได้ส่งคนไปติดตามแกะรอยของพวกเขาแล้วเกาะฮ่องกงพื้นที่ไม่ได้กว้างใหญ่อะไรมากมายอีกไม่นานผมคิดว่าคงจะเจอเบาะแสแน่นอนครับ โอเคดีมากหงหยวนซานพูดทันทีอาจารย์หลินเรื่องนี้คุณต้องลงมือทำเองซะแล้วล่ะ หากเกิดเหตุฉุกเฉินฉันเกรงว่ามีเพียงคุณเท่านั้นที่สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ อาจารย์หลินกำหมัดทั้งสองไว้ด้วยมือทั้งสองข้างแล้วพูดเสียงดังไม่ต้องห่วงครับนายท่านฉันจะไม่ทำให้ผิดหวัง